สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะเช้านี้นะคะเป็นเช้าที่สดชื่นมากๆนะคะ ที่บ้านหนองหินจังหวัดมหาสารคามของพวกเรานะคะ ก็คือ ไม่มีฝนนะคะ ไม่มีแดด ลมอ่อนๆ มันสดชื่นมาก มันไม่ร้อนไม่หนาวคุณผู้ชมคะแล้วที่แน่ๆนะคะ ดอกบัวของเรากำลังบานสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ โหสวยไหมคะคุณผู้ชม มันมีเป็นกลีบนะคะ ข้างในอ่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็ออกมา สี ม่วงนิดๆนะคะ ข้างในตรงเกสรของเขาเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองนะคะคุณผู้ชมคะ กำลังบานกำลังงามเลยนะคะ แล้วก็นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยไหมคะคุณผู้ชม จริงๆแล้วอยากได้แบบถางใหญ่กว่านี้อยู่นะ แต่ว่าก็ยังเพิ่งจะเป็นแบบ มือใหม่อะค่ะ เห็นเขาปลูกอยู่ตามหน้าอาคารต่างๆอะถางใหญ่ๆอะแล้วก็มีดอกเยอะๆอะมันสวยดีค่ะ แต่นี่เราเพิ่งจะเป็นมือใหม่เนาะจริงๆแล้วซื้อมามัน3สีเลยนะคะ แต่ว่ามาปลูกตอนเอามาปลูกแล้วมันก็ตายด้วยค่ะ ตอนที่ย้ายกระถางนะคะ ทีนี้ที่เหลือก็คือนี่แหละ แล้วก็ยายก็เลี้ยงไว้ให้นะคะ ต้องคอยใส่น้ำนี่ก็เป็นพลาสติกนะคะ ถ้าวันหนึ่งนะเรามีตังค์จะซื้อกระถางนะที่เป็นเหมือนโอ่งเนาะ นะคะ เอามาใส่แล้วก็ให้เขางามๆเนาะ ค่ะ เราชอบดอกบัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมมันสดชื่น ดอกนอกจากความสวยของเขาแล้วนะ ที่เป็นบัวที่แบบสีแดงสีขาวอะไรก็ชอบหมดนะ บัวก็สามารถกินได้ด้วยเนาะ สวยไหมคะคุณผู้ชมมันสดชื่นนะ เหมือนกับเราได้อยู่ในหนองน้ำเลยนะเนี่ยนะ ค่ะวันนี้สดชื่นมากๆก็เลย อดไม่ได้ที่จะถ่ายให้คุณผู้ชมชม แล้วก็อยากแชร์ความงามของดอกบัวนี่แหละ มันสวยจริงๆ มันกำลังงามจริงๆ คุณผู้ชม นี่ งามไหมงามไหมนี่ซื้อตั้งแต่ตอนที่มาเมืองไทยครั้งที่แล้วนะคะ มันตายไปตั้งจริงๆมี3สีนั่นแหละ เขาก็ตายเนาะแล้วก็ ตอนนี้กำลังฟื้นตัว ค่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆของวันนี้นะคะ อากาศเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชม นี่ สวนหย่อมของเราต้นข่อยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ประดับ ต้นไม้ต้นนี้ ปลูกตั้งแต่ สร้างบ้านใหม่ๆนะคะ10 กว่าปีเขาก็อยู่ได้ทนนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็มีตายไปบ้างเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากมาชอบเอา เนี่ยต้นมะละกอนะเมล็ดมะละกอมาหว่านเขาก็จะเกิดตามธรรมชาติของเขาเนาะ ค่ะให้ชมบรรยากาศของอากาศวันนี้นะคะ ท้องฟ้านะคะ เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม จะเป็นแบบครึ้มเนาะครึ้มแต่เหมือนจะไม่มีฝนแล้วค่ะ มันก็ลมเย็นๆนะคะ ตอนนี้เวลา9:30นะคะ มันสดชื่นเพราะว่ามันไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะคะ อ๋อ นอกจากบัวแล้วนะคะคุณผู้ชม เนี่ยต้นชวนชมของเราก็ออกดอกด้วย ชวนชมส่วนใหญ่จะออกช่วงหน้าร้อนก็จะออกดีมากเลยนะคะ ชวนชมต้นนี้ดอกสีเข้มนะคะ สวยมากค่ะ เราจะมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีชมพูแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีแค่ต้นนี้ที่ออกดอก คุณผู้ชมคะต้นชวนชมเนี่ยเขาจะทนมากเลยนะ ทนแดดทนฝนให้ดอกสดชื่นนะคะ จะปลูกใส่กระถางเนี่ยเขาก็จะมีอายุยืนนะคะ คือไม่ตายง่ายๆเนาะดูแลง่าย แล้วก็ให้ความสวยงาม ถ้าเกิดตกแต่งเขาดีๆนะทำเป็นแบบเป็นกอใหญ่ๆอ่ะคือตัดแล้วทำให้เขาเป็นกอใหญ่ๆที่พวกที่เขาทำขายอะค่ะมืออาชีพอะเขาทำได้ดีดีสวยๆเนาะแล้วก็ต้นนึงก็เป็นหมื่นเป็นแสนเลยก็มีเนาะแต่เราก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้มาทำดูแลเหมือนที่ <laughs> ร้านเขาทำเนาะค่ะได้แค่นี้แหละค่ะ ไปไปมาๆเนาะค่ะ แค่นี้ก็ <laughs> มีความสุขแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ ด้านนี้ก็มีเนาะค่ะ ด้านนี้ก็ยังไม่ออกดอก ค่ะ นั่นก็คือบัวของเรา แล้วก็ ด้านนี้นี่ก็มีต้นชวนชมนิดนึง แล้วก็ต้นกระบองเพชรค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มะละกอของยายเนี่ยเอามาหว่านก็มันก็เกิด ตรงนี้อีก โอ้ต้นนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังเป็นดอก สวยไหม พาชมสวนค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ <laughs> ดูต้นมะละกอกำลังออกดอกคุณผู้ชม งามไหม นี่ค่ะ มันเป็นยอดเขียวเลย ขอบคุณนะคะ ขอให้ได้รับความสดชื่นนะคะ วันนี้นะคะ ให้มีความสุขทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ทำวิดีโอนะคะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วตาบวมไปหมดแล้วนี่ยังไม่ได้นอนเลยวันนี้ก็จะไปธุระในเมืองด้วย อันนี้ต้นดอกมะลิของเรา โอเคค่ะ คุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ